ผมไม่ได้จำกัดอยู่แล้ว
ของคุณลูกค้า
ถ้าผมอย่างคือสิถ้าผมรู้สึก ไปตั้งแต่เห็นคอมเมนต์ใน TikTok ในอะไรแล้วล่ะครับแต่ผมก็คิดว่ามันผมเป็นคน แสดงออกเนาะแล้วผมก็คิดว่ามันมีเราก็พร้อมรับ มันมีอะไรมาเราก็พร้อมรับมันก็ไม่ได้อย่างแต่ที่ผมมาไลฟ์เนี่ยคือผม ไลฟ์ทำงาน จะบ่าย 3แล้วครับเห็นไหมฮะแป๊บเดียว ไม่ครับผม สแกนจ่ายนะครับ ครับ เรียบร้อย ครับ อยากมาซื้อดัมเบลแต่ว่าที่โลตัสมัน มีแค่5 กิโลครับ เดี๋ยวไปซื้อที่บิ๊กซี ปฐมนิเทศช่วยไลฟ์ให้ดูหน่อยนะครับครับผมก็จะมีบางช่วงบางตอนที่มัน เผยแพร่ได้นะบางอย่างมันก็เป็นความลับ <laughs> ไม่ใช่ความลับหรอกบางอย่างมันก็เป็นการคุยภายใน สำหรับคนที่จะมาอยู่ด้วยกันมันอาจสิบ่ได้ไลฟ์นะครับ JBL อยากได้อันนี้
ค่ะ
ครับผม
ขอถ่าย
อ๋อได้ครับ
เออดีเป็น FC เออมากแฮงจ้า ใช่แน่
ครับถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับได้ครับ
ไอ้เล็กมันบอกนั่นไงเอ็มนั่นไงอัน
ขอบคุณมากครับถ่ายไหมครับพี่โอเคครับ น้องเปิดร้านอยู่แถวไหนแถวบางนาครับ รับนักร้องบ่จ้านักร้องบ่ได้รับครับผม
ครับครับเราทางครับ
มีมัทฉะไหมครับ
ครับ
มัทฉะหวานกลางครับ
ได้ครับเอาเป็นร้อนเย็นสั่งครับ
เอาเย็นครับ
เป็นเย็นนะครับ เครื่องดื่มเราเป็นเสน่ห์ไหมครับ
มีไซส์ไหนบ้าง
มีเป็นไซส์เล็กกลางใหญ่ครับ
ไซส์กลางครับ
ไซส์กลางนะครับ ครับชื่อเล่น
อะไรนะครับ
ขอเรียนทราบชื่อเล่นนะครับ
บอยครับ
ขนมเลยไหมครับ
ไม่ครับผม
ก็จะอยู่ที่175 บาทครับ
สแกนครับ ร้าน รอเอารถครับผม